วันนี้เราก็ต้องรื้อออกหมดครับไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของเราก็รื้อทิ้งตัวผมมั่นใจว่ากองทัพสามารถจัดการได้ภายใน3วันขอให้รวดเร็วเฉียบขาดแล้วมันจบเร็ว นะครับ
ขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นยังไงครับท่าน
ขั้นตอนต่อไปที่ทางกองทัพได้ น่าจะคุยกับคุณกันจอมพลังก็คือเอารถ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับมาวางบล็อกพื้นที่ไว้ก่อน ที่ผมไม่แน่ใจอย่างเดียวคือพื้นที่ที่จะไปวางตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยที่ว่านี้เนี่ยมันถึงตรงหลักเขตของเราไหมหลักเขตสยามฝรั่งเศสที่เรามีวางอยู่นะครับถ้าถึงตรงนั้นได้ผมก็ว่าดีเยี่ยมนะครับเอาให้ถึงเลยจะได้จบสิ้นกันไปนะครับ
แล้วในแง่ของผู้ที่ยังอาศัยอยู่ตรงนั้นล่ะครับ
ก็วันนี้เราก็ต้องรื้อออกหมดครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอย่างที่ผมเรียนครับว่าเราใช้กฎหมายป่าไม้เมื่อเขาเข้าไปอยู่ในเขตพื้นที่ป่าบ้านนี้ใครแสดงตัวเป็นเจ้าของ แสดงตัวเจ้าของก็จับกุม ข้อหาบุกรุก ปลูกสิ่งก่อสร้างในเขตพื้นที่ป่าก็จับตามกฎหมายไทย
ก็ผลักดันกันไป
ครับไม่มีเจ้าของไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของเราก็รื้อทิ้ง
แต่ว่าคุณอธิวัฒน์ประเมินว่าไอ้ปฏิบัติการขั้นต่อไปเนี่ยเรื่องการผลักดันเรื่องการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
ครับ
มันจะตามมาภายในระยะเวลาเท่าไหร่หลังจากการเก็บกู้ทุ่นระเบิดวันนี้แล้ว
ผม ไม่อยากให้ทอดเวลานานนะครับทำก็ทำทีเดียวให้เบ็ดเสร็จนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราทอดเวลานานเราจะอาจจะเจอแรงกดดันนะครับจากอะไรก็ไม่รู้นะครับจาก คนที่อยากได้รางวัลโนเบลไพรส์หรือเปล่านะครับเขาจะอยากจะสอดมือเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรประมาณอย่างนั้น นะครับ ผมพยายามที่จะอยากจะบอกกับ รัฐบาลอยากจะบอกท่านนายกอยากจะบอกกองทัพว่าวันนี้เนี่ย เราต้องป้องกันไม่ให้ปัญหาทวิภาคีปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเป็นปัญหาระหว่างประเทศนะครับจัดการให้เรียบร้อยให้เร็ว
คำว่าเร็วเนี่ยมัน กรอบเวลามันภายในวันไหนว่าวันนี้วันที่10เราบอกว่าเป็นวันสุดท้ายที่จะให้เขาอพยพไปด้วยความสมัครใจนะหลังจากนี้ไม่คุยแล้วเนี่ย
ผมส่วนตัวผมมั่นใจว่ากองทัพสามารถจัดการได้ภายใน3วัน เสร็จเรียบร้อยนะครับอาจจะรวมทุกพื้นที่อื่นด้วย นะครับ
ถ้า3วันยังไม่มีปฏิบัติการอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงครับ
ยิ่งทอดเวลาเข้านานออกไปแล้วเนี่ยวันนี้นี่ที่ผมเป็นห่วงคือการทำงานด้านการประชาสัมพันธ์ด้านการทำ I.O. ของเราหรือแม้กระทั่งการรุกทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยในเวทีต่างประเทศเราช้ากว่าเขานะครับ ที่ช้าเนี่ยเพราะว่าเขามีเอกภาพความเขาเป็นรัฐบาลเผด็จการเขาสั่งทุกอย่างได้เหมือนออกมาจากศูนย์คำสั่งมันออกมาจากที่เดียวกันของเรากว่าจะมีการขี่ครุฑจากกองทัพไปมหาดไทยจากมหาดไทยไปกระทรวงต่างประเทศ สายหนังสือเรายาวมากเรายกหูกันไม่ค่อยได้เราต้องมีเอกสารไง ของเราก็จะช้ากว่าเขา ผมว่าอย่างน้อยสัก2 วันนะครับ การตอบโต้ของเรามันก็เลยไม่ทันอกทันใจ เอาง่ายๆแค่คนไทยก็ยังแย่แล้วเลย คนไทยก็จะบอกว่าเราทำอะไรกันอยู่นะครับ
ก็จะมีเสียงบน
เสียงบ่นเสียงนินทามาเต็มอะครับวันนี้ก็ได้แต่ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานนะครับผมให้กำลังใจกองทัพให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นในพื้นที่ของเรานะครับทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว กรมป่าไม้ตำรวจคฝต่างๆนะครับผมมั่นส่วนตัวผมมั่นใจว่าวันนี้เนี่ยทุกส่วนราชการพร้อมหมดแล้วนะครับขอให้สั่งเท่านั้นเอง
คือส่วนถ้าไม่ทำเนี่ยผลมันก็จะเกิดขึ้นอีกด้านหนึ่งในแง่ของความเชื่อมั่นด้วย
ถ้าภายในเดือนนี้ไม่เสร็จ เราจะพบแรงกดดันจากที่ประชุมอาเซียน นะครับ การประชุมสุดยอดซัมมิตอาเซียนในที่กัวลาลัมเปอร์สิ้นเดือนนี้เนี่ยเรา
26 ถึง28 ตุลาคม
จะพบแรงกดดันมากนะครับเราจะพูดอะไรยังไงเนี่ยจะมีคนเข้าข้างเราเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะครับ อเมริกันกำลังเล่นเกมอะไรผมไม่รู้นะครับ
เอ๊ะทำไมนิดหนึ่งว่าทำไมคุณอธิวัฒน์ถึงคิดว่าการจัดการให้เสร็จซึ่งบางคนมองว่าต้องระวังถ้ามันรุนแรงก็อาจจะไปเข้าทางเขามากกว่าแต่คุณอธิวัฒน์มองกลับกันว่าถ้าจัดการไม่เรียบร้อย จะกลายเป็นแรงกดดันมากกว่า
ครับผมส่วนตัวผม ความรุนแรงมันต้องมีอยู่แล้ว นะครับแต่ขอให้รวดเร็วเฉียบขาดแล้วมันจบเร็ว นะครับไม่มี ความรุนแรงเนี่ยเราก็จะไปประมาณว่าเราจะใจดีเมตตาธรรมหน่อมแนมไปเรื่อยแล้วเราก็ น้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ได้เลยในที่ประชุมที่มี คนอื่นแสดงความเห็นอกเห็นใจฝั่งโน้นนะครับเนี่ยนี่คือมุมมองของผม